ธัมมปิติสุขังเสติ แปลความหมายว่าผู้มีปิติในธรรม ย่อมอยู่เป็นสุขนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงสามเณรสา ปุสสะเด็จ ท่านสอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยคในขณะที่มีอายุได้ 18 ปี ต่อมาคือสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สา ปุဿเทโว สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 9 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ จริงๆ แล้วท่านสอบเปรียญธรรม 9 ประโยคได้ถึงสองรอบ เป็นที่มาของคำว่า มหา 18 ประโยคนะครับ ด้านนี้คือสามเณรปลด เกศทัต ท่านสอบเปรียญธรรม 9 ประโยคได้ในปี พ.ศ. 2451 ขณะมีอายุได้ 19 ปี ต่อมาคือสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 14 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ พระสงฆ์ที่สอบเปรียญธรรม 9 ประโยคได้อายุมากที่สุดคือ พระมหาสมพร ยโสธโร วัดเสนาสนาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านมีอายุถึง 66 ปี สอบได้เมื่อปี พ.ศ. 2560 ใช้เวลาในการสอบเปรียญธรรม 9 ประโยคถึง 10 ปีนะครับ ส่วนด้านนี้คือพระมหาสมพรเข้ากราบถวายเครื่องสักการะพระเทพมงคลโสภณ เจ้าอาวาสวัดเสนาสนาราม ราชวรวิหาร พระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา